ใจ๊พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า ฮ่า บ่ได้ยะการในระบบแต่ก็อยากมีเงินบำนาญไว้ใช้ตอนแก่จะยะจะได้ดีหา
ได้กะตัวบะเดียวเนี่ยบอกว่าจะอาชีพอิสระป่อก้าแม่ขายเกษตรกรนักเรียนนักศึกษาก็มีบำนาญได้เพียงแค่ไปออมกับกอชเริ่มต้นห้าสิบบาทสูงสุด สามหมื่น บาทต่อปีหับเงินสมทบเพิ่มทันทีในเดือนถัดไปสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทเมื่ออายุหกสิบปีหับเงินบำนาญรายเดือนจากกอชไว้ใจสนใจตรวจสอบสิทธิ์และสมัครได้ที่แอปพลิเคชันกอชหรือ ไลน์กอชสอบถามโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ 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 เนอ
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
คือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่งที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนขนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมอะหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบ้านเฮาบ้าถั่ว กินส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วจนมากาดนัดหมอกอ ของกิน พื้นเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปกับหน้าสีเขียวครอบครัวมก สะพะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก ผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองก็วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดแล้วพบกันนะเจ้า
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่
เกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยก็วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า วันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการก็คงจะมาพร้อมกับทีมงานคุณหมอจากศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยก็มีคุณหมอนงนุชภัทรอนันตนพเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ดูแลอยู่นะคะในการดูแลสุขภาพส่งเสริมสุขภาพให้แก่ทุกช่วงวัยนะคะในการส่งเสริมสุขภาพให้มีสุขภาพที่ดีกันนั่นเองวันนี้มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพกันต่อโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพดีในวัยเกษียณนะคะโดยเฉพาะผู้ที่กำลังจะเกษียณในวัยหกสิบปีหลังจากรับราชการมานะคะมาขอความรู้กับคุณหมอกันดีกว่าค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหมอสิทธิพงษ์ยิ้มสวัสดิ์นายแพทย์ชำนาญการพิเศษศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เกษตรกรผู้สูงอายุกันในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนกันนะคะพบกับคุณหมอสิทธิพงษ์ยิ้มสวัสดิ์กันดีกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอสุทธิพงษ์ค่ะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับคุณหมอสิทธิพงษ์ยิ้มสวัสดิ์นะครับ
ค่ะ
ครับจากศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะวันนี้มาคุยกันเรื่องสุขภาพดีในวัยเกษียณนะคะ
ครับ
มาเป็นคุยเรื่องของผู้สูงอายุกันบ้างนะคะบางท่านก็เตรียมตัวเกษียณบางท่านก็อาจจะเกษียณมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะบางท่านก็เป็นเกษตรกรอาจจะไม่ได้รับราชการแต่ก็เป็นผู้สูงวัยเหมือนกันนะคะคุณหมอคะวันนี้เรามาขอความรู้ว่าสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณหมอคะตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับผม พูดเรื่องนี้ก็เข้าเข้ากับบรรยากาศช่วงที่ใกล้เกษียณพอดีนะครับเนาะช่วงนี้เดือนกันยาเนาะก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของพี่ๆหลายท่านที่ทำงานจนครบอายุเกษียณราชการนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับสถานการณ์ของผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเราจะเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่าง อย่างเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเรามีผู้สูงอายุนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด ล้านคนนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดครับซึ่งข้อมูลที่หมอพูดให้ฟังตรงนี้คือเป็นข้อมูลวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองนะครับเนาะซึ่งจะเห็นว่าจำนวนผู้สูงอายุของประเทศไทยเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ เป็นเกือบจะเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบเลยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
อ่าใช่ใช่ครับเขาก็เรียกว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ
อย่างเป็นรูปแบบเลยนะครับและในอนาคตต่อไปนะครับอีกสิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ยครับเราก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นชุดเป็นแบบเขาเรียกว่าระดับสุดยอดนะครับคือเป็น super aged society คือจำนวนของผู้สูงอายุจะมีเกือบจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าผู้สูงอายุก็จะเพิ่มมากขึ้นว่างั้นเถอะนะคะคุณหมอคะ
อ่า ครับ
มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นประเทศไทยของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วเป็น
ดังนั้นก็สำคัญใช่ไหมครับว่าผู้สูงอายุมากขึ้นเราจะทำยังไงให้เรามีสุขภาพดี เราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราสู่ผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหมอก็ดูแลคนผู้ป่วยหลายๆคนนะครับที่ อยู่ในวัยสูงอายุนะครับซึ่งเมื่อถ้าเรา เกษียณจากงานแล้วหรือว่าเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลายๆอย่างเลยนะครับทั้งสภาพร่างกายเองทั้งจิตใจเองสภาพการทำงานที่เปลี่ยนไปนะครับเวลาเราก็มีเพิ่มมากขึ้นเราอาจจะไม่ได้ทำงานทั้งวันแล้วนะครับเนาะอาจจะมีความเหงาความอ้างว้างความโดดเดี่ยวสังคมต่างๆก็อาจจะเจอผู้คนน้อยลงนะครับซึ่งอันนี้ทางของกระทรวงสาธารณสุขเองรวมถึงกรมอนามัยนะครับก็ให้ความสำคัญตรงนี้มากๆเลยว่าเราอยากจะให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี รู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเองนะครับไม่อยากให้มีภาวะซึมเศร้าหรือว่าใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากใดๆนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของผู้สูงอายุและก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาครับผม
ก็อาจจะเคยออกบ้านไปทำงานเนี่ยนะคะ หกสิบ ปีแล้วอาจจะต้องหยุดพักผ่อนอยู่กับบ้าน
ครับ
อาจจะทำกิจกรรมอื่นแทนใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่
อาจจะมี
ผมใช่ครับ
อาจจะเหงาบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะนั้นก็อาจจะต้องมา
ครับ
มาดูแลตัวเองทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตใช่ไหมคะคุณหมอคะ
สำคัญมากๆครับ
และปัญหาของผู้สูงอายุอะค่ะที่ผ่านมาที่คุณหมอเจอเจอส่วนใหญ่ผู้สูงอายุของเราเนี่ย มีปัญหาด้านไหนบ้างคะคุณหมอคะ
ครับเดี๋ยวหมอขออนุญาตจริงๆนะปัญหาของกลุ่มอาการผู้สูงอายุนะครับเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจเนาะก็มีหลายด้านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างสักหกด้านละกันที่เราเจอบ่อยๆและให้ความสำคัญมากๆนะครับในในข้อแรกนะครับผู้สูงอายุมีความเสี่ยงที่จะหกล้มนะครับพลัดตกหกล้มได้เสมอเลยเนื่องจากอะไรเนื่องจากกล้ามเนื้อกระดูกต่างๆเนี่ยครับมันอาจจะเสื่อมสภาพไปตามวัยนะครับทำให้ หกล้มได้ง่ายนะครับการทรงตัวต่างๆไม่ค่อยดีนะครับซึ่งจะ จากสถิตินะครับพบว่าการหกล้มเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุนะครับเสียชีวิต เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับรองจากพวกโรคต่างๆหรือว่าอุบัติเหตุจากท้องถนนนะครับอันนี้คือผู้สูงอายุต้องต้องให้ความสำคัญนะครับการเดินเหินต้องระมัดระวังขึ้นนะครับการเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะและการเข้าห้องน้ำ สิ่งแวดล้อมต่างๆเช่นการลื่นนะลื่นล้มนะเราต้องให้ความการดูแลนะครับหรือว่าระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราเจอได้บ่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ พลัดตกหกล้มนะคะ อันนี้อันตรายนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ผู้สูงอายุ
ซึ่งซึ่งคุณหมอก็อยากจะเสนอแนวทางนะครับ
ค่ะ
ให้ป้องกันนะครับภาวะ พลัดตกหกล้มเนี่ยนะครับในผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
เช่นให้ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ใกล้เกษียณก็ตามนะครับฝึกการทรงตัวก่อนเนาะเช่นออกกำลังกายเบาๆการเดินเนี่ยครับให้ให้เยอะขึ้นนะครับซึ่งเรามีข้อมูลแล้วครับว่าการเดินมากกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ต่อวันนะครับจะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะครับแต่ถ้าใครเดินไม่มากกว่านั้นเช่นมากกว่าวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและสาเหตุการตายอื่นๆได้ด้วยนะครับเนาะ การป้องกันในด้านกายภาพอื่นๆนะครับสิ่งแวดล้อมที่บ้านนะครับอาจจะต้องไปดูด้วยนะครับว่าเราพอจะมีมีจุดเสี่ยงตรงไหนไหมนะครับเช่นจุดที่ลื่นจุดที่มืดเกินไปนะครับอาจจะต้องปรับตรงนี้นะครับให้เหมาะสมนะครับเพราะว่า ถ้ามีประวัติผู้สูงอายุหกล้มนะครับมากกว่าหนึ่งครั้งต่อปีเนี่ยแสดงว่าต้องมีความผิดปกติอะไรบางอย่างนะครับทั้งกายภาพเองหรือว่าเชิงสิ่งแวดล้อมต่างๆต้องไปหาสาเหตุตรงนั้นครับผมครับ
อืม ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ออกกำลังกายเดินหนึ่งหมื่น่เก้า
ใช
แล้วปรับสภาพแวดล้อมในบ้านใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่
ค่ะ จุด
ใช่ครับ
ห้องน้ำนี่จะได้ยินบ่อยเลยที่ผู้สูงอายุล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะ
ใช่ ครับอีกเรื่องหนึ่งก็
ตรงบันได ค่ะ
เหมือนเรื่องการเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ
ค่ะ
เวลาผู้สูงอายุเปลี่ยนเสื้อผ้าเช่นใส่กระโปรงหรือว่ากางเกงขายาวอย่างเงี้ยครับบางคนสะดุดล้มได้นะครับก้นกระแทกพื้นหรือว่าลื่นไถลนะครับอันนี้เราก็จะเจอได้บ่อยเหมือนกันอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังมากๆครับ
ค่ะ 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 ต้องปรับสภาพแวดล้อมอย่างไรเพิ่มเติมอีกไหมคะคุณหมอคะ อย่างบันไดเนี่ยเป็นยังไงดีน่าจะเหมาะไหมค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ
ในห้องน้ำต้องทำอย่างไรดีคะ
ครับผม ครับครับบันไดเราก็ต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับเนาะแล้วก็ถ้าในกรณีที่ว่าท่านท่านมีความเสี่ยงที่จะหกล้มเนี่ยครับลูกหลานจะต้องช่วยช่วยดูแลตอนท่านขึ้นหรือว่าลงบันไดนะครับแต่ถ้าแบบว่าการเคลื่อนไหวมันลำบากมากจริงๆอาจจะต้องมีการปรับสถานที่นะครับเช่นมาอยู่ในที่ชั้นล่างนะครับในกรณีที่ว่าไม่ต้องขึ้นที่สูงๆนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ แล้วก็บางทีอาจจะต้องมีราวจับบันไดใช่ไหมคะคุณหมอคะ
อ่าใช่ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็อาจ
อ่าและอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการเคลื่อนไหวนอกจากนอกจากการทรงตัวการหกล้มแล้วนะครับการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุก็จะลดลง
ค่ะ อ๋อ
เนื่องจากอายุที่มากขึ้นนะครับมีความเสื่อม ของกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็ฮอร์โมนที่สร้างต่างๆนะครับมันก็ลดลงเนาะทำให้กระดูกเริ่มพรุนอ่าก็เจออีกปัญหาหนึ่งนะครับว่าเมื่อกระดูกพรุนเกิดขึ้นปุ๊บอ่าการเดินอาการขึ้นที่สูงอาการปวดต่างๆก็จะตามมานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันส่งเสริมกับภาวะหกล้มถ้าเรามีภาวะกระดูกพรุนแล้วหกล้มนะครับก็จะทำให้เกิดกระดูกหักได้นะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ นอกจากนั้นล่ะคะคุณหมอคะ ปัญหาของผู้สูงอายุที่เราพบบ่อยๆนะคะ
ครับ ครับ อีกอันหนึ่งก็เป็น top hit เลยครับ top three เลยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็คือการกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
คือจะเราจะเห็นว่าคนเฒ่าคนแก่หรือว่าใดๆก็ตามนะครับมีปัสสาวะเล็ดหรือว่าตื่นมาฉี่กลางคืนบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเนื่องจาก ในผู้สูงอายุผู้ชายก็จะเริ่มมีภาวะของต่อมลูกหมากโตใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะต้องมีอาการปัสสาวะไม่สุดนะฮะหรือว่าตื่นมาฉี่กลางคืนบ่อยๆนะครับในผู้สูงอายุผู้หญิงนะครับก็จะมีการหย่อนคล้อยนะครับของของหูรูดต่างๆนะครับทำให้มีการปัสสาวะกั้นปัสสาวะไม่ได้เวลาไอ มีปัสสาวะเล็ดใช่ไหมครับที่เรามักจะได้ได้ ได้ยินคุณป้าคุณลุงของเราบ่นบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันจะทำให้รบกวนนะครับการใช้ชีวิตโดยเฉพาะถ้ามันเกิดขึ้นกลางคืนเรานอนไม่หลับละนะครับช่วงกลางคืนเราควรได้รับการพักผ่อนแต่ต้องตื่นมาฉี่ตลอดเลยนะครับก็ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยแย่ลงไปนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุนะครับที่มีอาการต่างๆเหล่านี้นะครับอย่ามองข้ามนะครับอย่ามองข้ามว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับควรจะต้องไปพบแพทย์นะครับพบแพทย์ในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสถานพยาบาลก็ได้นะครับเพื่อปรึกษาภาวะต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อหาสาเหตุและเราแก้ไขที่สาเหตุตรงนั้นครับผม
ก็ไปพบคุณหมอนะคะ
ครับผม
กลั้นปัสสาวะบ่อยๆนะคะ บางทีไอจามหรือว่าบางทีหัวเราะอะไรเงี้ยก็จะมีปัสสาวะเล็ดด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะมีปัญหาได้เหมือนกันเนาะค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
นอกจากพลัดตกหกล้มแล้วนะคะ
ครับ
ภาวะกระดูกพรุน
ครับ
แล้วก็กลั้นปัสสาวะนำไม่ได้เนาะ
ไม่มี
ในผู้สูงอายุจะพบกันบ่อยมากเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างภาวะกระดูกพรุนเราป้องกันได้ยังไงคะคุณหมอคะเมื่อสักครู่นี้ลืมถามไป
เมื่อกี้ อ่า อ่า เรื่องกระดูกพรุนใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยกระดูกพรุนเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ด้วยนะครับคือการรับประทานอาหารนะครับอย่างที่มีแคลเซียมอย่างเพียงพอนะครับซึ่งในชนบทบ้านเรานะครับมีอาหารที่มีแคลเซียมสูงเช่นปลาเล็กปลาน้อยนะครับเราสามารถที่จะกินกินตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะเพิ่มเสริมโดยการกินนมนะครับนมมาละหนึ่งกล่องนะครับก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพของกระดูกที่ดีขึ้นนะครับนะตอนเช้าอาจจะมาออกกำลังกายเบาๆนะครับรับแสงแดดในช่วงเช้าเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างวิตามินดีนะครับในช่วง
ใช่ค่ะ
แปดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับตรงนี้ก็แดดกำลังพอดีใช่ไหมครับกระตุ้นการสร้างวิตามินดีให้ในร่างกายเราครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะส่งเสริมให้ลดความเสี่ยงในการเกิดกระดูกพรุนได้นะครับ
อันนี้แก้ปัญหาได้ละและอย่างกลั้นปัสสาวะนี่ล่ะคะคุณหมอคะเราป้องกันได้ไหมคะหรือว่าต้องไปพบคุณหมอ
ครับ ครับ
หรืออย่างเดียว
ผมแนะนำว่าการปัสสาวะเนี่ยเราต้องมาหาสาเหตุก่อนเนาะแบบ
ค่ะ
ผู้สูงอายุผู้ชายก็มีสาเหตุหนึ่งผู้สูงอายุผู้หญิงก็มีสาเหตุหนึ่งนะครับถ้าเรามาสามารถหาสาเหตุได้เนี่ยเราจะได้
ค่ะ
ช่วยแก้ที่สาเหตุก่อนแต่ถ้ายัง ยังมีอาการต่อเนื่องก็จะแนะนำเช่นเราต้องเลือกการรับประทานอาหารแล้วว่าในช่วงทั้งวันเราจะไม่กินอาหารหมักดองไม่กินอาหารที่มีโซเดียมสูงเกินไปนะครับอย่างพวกนี้ก็จะกระตุ้นเหมือนกันให้ทำทำให้เรามีอาการแบบต้องฉี่บ่อยๆนะครับเนาะหรือว่าช่วงตอนกลางคืนหรือว่าช่วงตอนเย็นอาจจะทานน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับไม่ต้องทานมากเกินไปเพราะความสามารถในการที่จะดูดน้ำกลับของท่อไตนะครับในผู้สูงอายุในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนช่วงที่เป็นวัยทำงานนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ให้ลองสังเกตว่าเอ๊ะเวลาเราเราฉี่เนี่ยเรามีปัสสาวะแสบขัดไหมมีเจ็บไหมนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอาการของภาวะการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับอันนี้ก็ควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเกิดอาการอย่างไรนะคะแต่คำแนะนำ
ครับ
ตอนคืนก่อนนอนก็ดื่มน้ำให้พอเหมาะนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวดื่มน้ำบ่อยก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะแต่ว่า
ใช่
อีกกลุ่มหนึ่งที่จะเจอก็คือกลุ่มเข้าห้องน้ำบ่อยก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานไหมคะคุณหมอคะ
อ๋ออีกอันหนึ่งใช่ครับก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นโรคเบาหวานแล้วอ่าเราควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีใช่ไหมครับน้ำตาลสูงเรื่อยๆก็จะมีปัสสาวะที่บ่อยเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็ อยู่ในกลุ่มเรื่องของปัญหาของผู้สูงอายุนะคะ
ครับผม
คือกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยได้นะคะ ฉี่บ่อยๆนั่นเองค่ะ
ใช่ เมื่อกี้เราเราแตะเรื่องของการนอนไม่หลับนิดนึงนะที่ว่าอ๋อเราฉี่กลางคืนบ่อยๆอาจจะทำให้
ค่ะ
นอนไม่หลับได้ซึ่ง การนอนไม่หลับก็จะเป็นปัญหาที่ตามมาครับว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะนอนหลับไม่เพียงพอ
อ๋อ
คุณภาพการนอนไม่ดีเกิดไม่ดีนะครับ ทำให้การนอนที่ไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายเราเราซ่อมแซมตัวเองไม่ทันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ควรจะนอนนะครับอย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับก็เฉลี่ยวันละประมาณแปดชั่วโมง ซึ่งแปดชั่วโมงเนี่ยเราควรจะนอนแบบมีคุณภาพด้วยนะครับไม่ใช่นอนหนึ่งชั่วโมงแล้วตื่นมาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งครั้งเนี่ยครับหนึ่งคืนทีสี่ห้าครั้งอันเนี้ยก็จะทำให้ เกิดปัญหาการนอนที่ไม่มีคุณภาพของผู้สูงอายุด้วยครับ
อืม ค่ะ เกี่ยวข้องกันไปหมดเลยนะคะคุณหมอคะ
ใช่ครับผมครับ
สำคัญกันไปหมดเลย เพราะนั้นก็
อ่า
ต้องดูแลหลายๆเรื่องเหมือนกันสำหรับผู้สูงอายุเรา ปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุนะคะ
อืม
นอกจากนั้นล่ะคะคุณหมอสิทธิพงศ์อิฟสวัสดิ์คะที่คุณหมอคุณหมอพบปัญหาของผู้สูงอายุบ่อยๆอีกอะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
นอกจากนั้นล่ะคะ
ครับ อ่านอกจากนั้นนะครับก็ต่อเนื่องมาเลยครับว่าถ้าเรานอนไม่หลับใช่ไหมครับสมองไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับจะเกิดปัญหาเรื่องของสมองเสื่อมในผู้สูงอายุครับ
ค่ะ
ความจำความจำของท่านอาจจะหายไปนะครับหลงหลงลืมลืมใช่ไหมครับลืมกุญแจรถบ้างลืมกระเป๋าเงินบ้างลืมบัตรบ้างนะครับซึ่งเมื่อถ้าถ้าเกิดภาวะแบบนี้บ่อยๆนะครับผมแนะนำว่าควรจะต้องมาปรึกษาแพทย์นะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ท่านเกิดภาวะหลงลืมบ่อยๆเกิดจากอะไรนะครับหนึ่งในนั้นก็คือภาวะที่นอนที่ไม่มีคุณภาพหรือภาวะที่ การนอนไม่หลับในช่วงกลางคืนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาเหมือนเหมือนยอดของภูเขาน้ำแข็งนะครับนะฮะจริงๆแล้วมีปัญหา ที่เป็นสาเหตุอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมีคำกล่าวที่ว่าการนอนเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าหนึ่งในสามของชีวิตเราอ่ะคือการนอนครับถ้าหนึ่งในสามนั้นเป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆความเสื่อมตามวัยความแก่กว่าวัยการเสื่อมของอวัยวะต่างๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ
อืมค่ะ สำคัญนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นนอนไม่หลับก็เชื่อมโยงไปที่สมองอีกอะนะคะ มันเกี่ยวข้องกันไปหมดเลยนะคะผู้สูงอายุ
ใช่ครับ ครับผม
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับจริงๆค่ะคุณหมอคะบางที
ครับ
อาจจะแอบหลับตอนกลางวันได้ไหมคะคุณหมอคะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย การนอนกลางวันนะครับเราจะเรียกว่าการการนอนเพื่อเพิ่มพลังหรือว่า power nap นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งไม่ควรจะนอนเกินสามสิบนาทีต่อวันนะครับ
ค่ะ
ช่วงอาจจะบ่ายโมงถึงบ่ายบ่ายสองครึ่งนะครับถึงบ่ายสามประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าหลังจากบ่ายสามแล้วเราไม่ควรนอนละถ้ามันมันจะทำให้ร่างกายเราไม่สดชื่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีผู้สูงอายุที่บ้านนะครับลูกๆหลานๆฝากช่วยดูท่านนิดนึงว่าท่านนอนเยอะๆไหมในช่วงกลางวันเช่นโอ้นอนกลางวันไป สองสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับอันนี้อาจจะบ่งบอกถึงว่าช่วงกลางคืนท่านเนี่ยนอน นอนไม่พอเนาะนอนไม่มีคุณภาพท่านเลยต้องมานอนกลางวันเพิ่มครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเดขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้คู่วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า